สวัสดีครับที่นี่บ้านสวนฮิมห้วยจังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็กิจวัตร ประจำสัปดาห์นะ ก็คือการ เติมน้ำเข้าบ่อเข้าคลองไส้ไก่นะครับอืม เติมน้ำเข้าคลองไส้ไก่ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศสบายๆนะครับ ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะครับ แต่ ก็ อย่าทำงานกลางแจ้งนานเกินไปนะฮะ เพราะว่า อ๋อนอนเห็นปลานี่นะ แดดแรงนะฮะ แดดแรง วันนี้ปลาก็นน ปลานิลนะครับ ก็ออกมา หากินอาหารนะฮะ ก็สังเกตได้ว่าถ้าหากวันไหนที่อากาศ ไม่หนาว ไม่หนาวจนเกินไปนะครับ ปลามันจะกินอาหารดีนะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาให้อาหารสองรอบนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นรอบรอบสายๆหน่อยนะฮะ แล้วก็รอบเย็นอีกรอบนึง นะครับ โดยปกติก็จะให้อาหาร วันละหนึ่งมื้อนะครับ หลังเลิกงานนะครับ ตอนเช้าๆนี่ปลามันไม่ไม่กินอาหาร ไม่ค่อยกินอาหารอยู่แล้วแล้วฮะ ก็เลยไม่ได้ให้ตอนเช้า แล้วก็ต้องรีบไปทำงานด้วยนะครับ สำหรับ ปลานิล ฝูงที่กำลัง กินอาหารอยู่นี้ก็น่าจะอายุประมาณสักสองเดือนนะครับ สองเดือนกว่าๆนะ ยังไม่ถึงสามเดือนนะครับ เป็นปลานิลที่มัน แพร่พันธุ์เองที่คลองไส้ไก่นี้นะครับ อืม ปลาตัวโตนะ อ่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เอามาจากไอ้บ่อที่อยู่ข้างล่างนะครับ เอามาตอนเดือนสักตุลาคมนะฮะ ตุลาคม ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่ามัน มันมีไข่หรือเปล่านะฮะ เห็นว่ามันตัวโตๆแล้วก็ น้ำกำลังมา น้ำกำลังจะท่วมนะครับ ก็เลยต้อง เอาเบ็ดไปใส่นะ แล้วก็เอาขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ได้ สามสี่ ตัวนี่แหละนะ ก็ปรากฏว่าผ่านไป ไม่ถึงอาทิตย์นะฮะ ก็มีปลาตัวเล็กๆ อืม ปรากฏขึ้นมาก็ไม่แน่ใจ ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปลาอะไรนะฮะ เพราะไม่ ไม่ ไม่เคยคิดว่าไอ้ ปลานิลมันจะแพร่พันธุ์นะ ก็เลี้ยงปลานิลมา สามสี่ รุ่นแล้วนะครับ สามสี่ รุ่นแล้วมัน ไม่แพร่พันธุ์นะ ก็มีคราวนี้แหละครับที่มัน แพร่พันธุ์เองตามธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็ รู้สึกจะตัวโตขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็ก็จะมีรุ่น เล็กๆด้วยนะครับ รุ่นเล็กๆด้วย โน่นปลากดเหลืองอยู่ตรงโน้น แต่ปลาบึกเนี่ยไม่เห็นนะแต่ยังมีอยู่นะครับ ปลาบึกยังมีอยู่ แต่ไม่เห็น และก็ตัวมันไม่โตด้วยเพราะว่าเนื่องจากสภาพของ น้ำอ่ะมันไม่ลึกเท่าไหร่นะครับปลาบึกมันต้องอยู่ในน้ำลึก อ่าโน่นปลากดเหลืองนะครับเริ่ม ตัวโตขึ้นมากแล้วนะฮะ อายุก็เกือบหกเดือนแล้วแหละนะครับ อืมถ้าแม่บ้านเห็นอย่างนี้ก็คงต้องให้ผมไปซื้อมาเพิ่มแน่นอน <laughs> ยังมีปลาเยอะๆนะฮะก็จะต้องไปหา ซื้อปลามาเพิ่มก่อนนะครับก็ต้องเป็นปลาดุก ปลาดุกแล้วก็ปลานิลสัก นิดหน่อยนะ ไว้อาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวจะไปหาเวลาไปซื้อ อืม ไปเหยียบอะไรมาเฮ้ย ไปเหยียบยังมา เดี๋ยวเดี๋ยว ส่วนโน่นก็ ปลานิลที่ อายุได้ห้าหกเดือนแล้วนะครับห้าหกเดือนแล้วคาดว่าสัก เมษานี้ก็น่าจะได้เอามาเผาเอามา ต้มนะอันนี้ก็รุ่น สองเดือนนะครับ โอเค น้ำก็จากแหล่งเดิมนะครับลำห้วยนะฮะ ลากปั๊มแช่ไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จ ให้อาหารนี่ก็จะไปลุย ตรงโน้น จะทำซุ้ม ดอกเฟื่องฟ้านะครับไปตัดไม้ไผ่อยู่ที่ริมลำห้วยมาเรียบร้อยแล้วนะ นั่งพักสักหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ขุดหลุม วางเสา ทำเป็นซุ้มเฟื่องฟ้านะครับ โอเคสำหรับ วันนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามา รับชมกันวันนี้ก็สวัสดีครับ อ่ามาปรากฏปรากฏ